มาแลกกันที่ข่าวแรกกับข่าวสำคัญนะครับนะเมื่อแรกแต่ว่าในพื้นที่ภาคใต้ทุกจังหวัดก็จัดกิจกรรมนะครับโดยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำข้าราชการร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินและก็เปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับนิทรรศการสร้างประถาสืบสานประเพณีเมืองคนดีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีกลางศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อแรกแต่ว่านายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทุกหมู่เหล่ารวมพิธีลงนามถวายพระพรและพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินครับ <coughs> เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้รวมถึงเพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับได้แสดงความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินปฏิบัติหน้าที่ตามรอยประยุคลบาทในฐานะข้าของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไปครับ
จากนั้นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รวมกับหัวหน้าส่วนราชการค่ะเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและนิทรรศการสร้างพระธาตุสืบสานประเพณีเมืองคนดีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยเจ็ดปีที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนามจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเพื่อเป็นการนำเสนอพระราชกรณียกิจพระมหากษัตริย์ที่มีต่อพระสกนิกรชาวสุราษฎร์ธานีก็จะประกอบไปด้วยประวัติความเป็นมาของการได้รับพระราชทานนามนะคะตลอดจนมีการนำเสนอนิทรรศการเกี่ยวกับสามพระธาตุสำคัญคูบ้านคูเมืองของสุราษฎร์ธานีกันค่ะสามพระธาตุก็ได้แก่พระบรมธาตุชัยยาพระธาตุศรีสุราษฎร์แล้วก็พระธาตุวัดเข้าสุวรรณประดิษฐ์รวมไปถึงวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญของจังหวัดค่ะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเยาวชนนี้แหละได้มาศึกษาเรียนรู้เกิดความภาคภูมิใจแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีต่อประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ อืม
อันนี้ก็คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงกลางวันนะคะ